ก็ตามสบายครับ นะฮะเนาะเนาะพี่เนาะเนาะ ก็ฎีกาอุทธรณ์ต่อไปครับพี่สู้ๆไม่มีใครว่าอะไรครับผม นะแล้วจะตอบสังคมยังไงที่ไปบอกว่าไม่ผิดอ่ะ มีนักกฎหมายบางคนไปบอกว่าไม่ผิด เราไม่ผิดเราขาดเจตนา เราขาดเจตนา มันเป็นเพียงกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสุขของคนในชุมชน แล้ววันนี้ศาลตัดสินว่าผิดแล้วเนี่ยจะตอบสังคมยังไงก็ไปรอดูว่าจะแถยังไงต่อ นะครับก็ไปดูเอาว่าจะแถยังไงเอาพูดตรงๆเลยอ่ะผมอยากไปฟัง วันนี้ก็เป็นความกรุณาของศาลนะคะ เป็นความกรุณาของศาลที่ นู่นนี่นั่นนั่นอะไรว่าไป นะครับ
ฮะทำให้ได้ กูเชียร์กูเชียร์ <laughs> หัวเราะอีกแล้ว เมากัญชา <laughs>
ลุงใหม่แกก็ลงแบบกระชับกระชับไม่ต้องยืดเยื้ออะไรก็คือ จำเลยมีความผิดจริงจำคุก นะครับปรับ แล้วก็เห็นว่าให้การเป็นประโยชน์อะไรก็ตามเนี่ยก็รอลงอาญาก็ตามนั้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราคาดการไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ นะยังไม่รู้ครับพอดีต้องไปรอดูลุงใหม่แล้วกันลุงใหม่แกชัวร์เรื่องนี้ นะลุงใหม่แกชัวร์เรื่องพวกนี้เรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้ต้องถามลุงใหม่ต้องไปดูของลุงใหม่เขา ไปฟังลุงใหม่เขาแล้วกัน นะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆมีโทษจำอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะได้ใบแดงไว้หนึ่งใบอ่ะ รอลงอาญาครับ นะครับถ้าเป็นไปตามที่ลุงใหม่แกพูดก็คือรอลงอาญา นะครับวันนี้ผมเลยจะตั้งคำถามฝากไปถึงนักกฎหมายว่า จะอุทธรณ์ไหมครับ มีนักกฎหมายบางคนบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลชั้นต้น นะครับ เราก็จะอุทธรณ์ คำถามคือตัวจำเลยเขาจะให้คุณอุทธรณ์หรือไม่แค่นั้นเอง นะครับจริงๆไม่ต้องเสียเวลายืดเยื้อ วันแรกสารภาพไปก็รออยู่แล้ว นะวันแรกสารภาพไปก็รออยู่แล้วครับแล้วก็ ยื่นคำร้องประกอบคำรับสารภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าทฤษฎี เจ้าทฤษฎีดีกังดีกงดีกาอะไรเนี่ยนะ สันทนาการก็คือเป็นอันยุตินะครับตกนะครับ ถูกตีตกนะครับคำพิพากษาของศาลได้ ชี้ชัดแล้วว่าจำเลยกระทำความผิดจริงเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักกฎหมายที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนในการใช้กฎหมายหรือวิเคราะห์ต้องยอมรับ ต้องน้อมรับ ว่าสิ่งที่เราอ้างหรือมีการพูดถึงตรงนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นคนละกรณีคนละเคสกัน เพราะฉะนั้นเวลาสู้คดีอย่าอ้างอิงแต่ฎีกาต้องดูข้อเท็จจริง ต้องดูข้อกฎหมายให้ถี่ถ้วนกว่านี้ด้วย นะฮะประมาณนี้ นะครับคุณกากูนะครับสวัสดีครับ คุณหยาดเพชรสวัสดีครับผมแล้วก็ได้ยินข่าวว่าวันนี้ที่ศาลจังหวัดก็มีการประทับรับฟ้องคดีใครก็ไม่รู้ ของประกอบหรือประกรณ์เนี่ยนะครับ มีการประทับรับฟ้องคดีใครก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นบอกว่ารับแล้วนัดสืบพยานเลย งานนี้ครับมีคนอาจจะติดคุกก็ได้ พี่สมเพชรคุณนิตยาพี่เอ็มซิดนีย์สวัสดีครับ เนาะทุกท่านเนาะ ก็เป็นไปตามนั้นถ้าเกิดศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ย ถ้าศาลพิพากษายกฟ้อง ก็แสดงว่าอัยการก็วิเคราะห์ผิด ตำรวจก็วิเคราะห์ผิด นะหรือแม้แต่ตัวผมเองก็วิเคราะห์ผิด ถูกไหมฮะ ถ้าอัยการ ไปฟ้องเขาโดยที่เขาไม่มีความผิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เสียหาย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเป็นบรรทัดฐานต่อไปว่าใครก็ตามจะจัดให้มีการละเล่นอะไรประเภทพวกนี้เนี่ย ต้องขออนุญาต ถ้าไม่ขอก็ถือว่ามีความผิด เพราะฉะนั้นคดีตรงนี้ถือเป็นกรณีศึกษาและเป็นคดีตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้าใจผิดว่าโอ้ยก็แค่จัดการละเล่น ก็แค่จัดการละเล่นก็แค่สันทนาการผิดอะไรวะ วันนี้จบแล้วนะครับ ศาลยืนยันแล้วนะครับว่าผิด ศาลยืนยันแล้วว่าผิดนะครับ ใครจะเถียงศาลก็ไปเถียงครับผมไม่เถียงครับ นะแล้วก็ ถือว่าการ ดำเนินการทุกอย่างก็จบไปตามนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์นะครับ ว่าต่อไปจะทำอะไรอย่าเอาแต่ใจตัวเอง จะทำอะไรต้องศึกษาให้รอบคอบ จะจัดงานอะไรจะจัดการละเล่นอะไรต้องศึกษาให้รอบคอบ คดีลุงพลถึงไหนแล้วโอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้น่าจะอยู่ชั้นอุทธรณ์ครับเท่าที่ทราบ หมายถึงคดีน้องชมพู่นะครับ คุณจาจาสวัสดีครับที่อื่นทำไมไม่ร้องเพราะคนดีเอ้าก็ที่นี่มันเห็นก่อนนะ คุณจาจา คุณเห็นยังว่าผิดกฎหมายคุณเห็นยังคุณจาจา ที่อื่นไม่ร้องตรงไหนป่าแหว่งก็ไปร้องเห็นเปล่าล่ะ เห็นเปล่า ใช่ไหมจาจา จาจาอย่าอคติสิ สุดท้ายผิดแล้วจาจาจะพูดยังไงครับ อ้าวจาจาจะว่ายังไง เหรอ แต่ก็ได้แค่นี้แหละ นะสมองเท่าติ่งก็แค่นี้แหละครับเหรอ ก็น่ารักดีไม่ว่ากัน ไม่ต้องบล็อกนะครับอย่าไปบล็อกนะครับเพราะว่าคุณจาจาเขาก็ไม่ได้หยาบคายเขาอาจจะแบบยวนๆกันหน่อยไม่เป็นไร นะ สุดท้ายตัดสินว่าผิดแล้ว มีโทษจำ แล้วก็มีโทษปรับ แต่โทษจำให้รอไว้ แสดงว่ามีการสู้คดีกันจริงครับพี่น้องครับ นะ น่าจะมีการสู้คดีจริง สวัสดีครับคุณลุงไพฑูรย์นะฮะ คุณวันเพ็ญนะฮะ เสียค่าปรับครับรับรอง2 คนครับ นะครับ <coughs> นะมีงานให้ทำไหมครับสมองมีครับผม จะคิด งานไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีงานอะไรที่เราทำได้เราก็พักทำไม่ได้เราก็พักสมอง ก็ตามนั้นแหละพี่แต่ละคนเนี่ยอย่าไปดิ้นเลยครับ ขนาดผมเป็นนักกฎหมายธรรมดาธรรมดายังตีความออก ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ว่าเขาจะ ไม่รู้ว่านักกฎหมายจะอุทธรณ์หรือเปล่านะ ก็ตามสบายครับ นะฮะเนาะเนาะพี่เนาะเนาะ ก็ฎีกาอุทธรณ์ต่อไปครับพี่สู้ๆไม่มีใครว่าอะไรครับผม นะแล้วจะตอบสังคมยังไงที่ไปบอกว่าไม่ผิดอ่ะ มีนักกฎหมายบางคนไปบอกว่าไม่ผิด เราไม่ผิดเราขาดเจตนา เราขาดเจตนา มันเป็นเพียงกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสุขของคนในชุมชน แล้ววันนี้ศาลตัดสินว่าผิดแล้วเนี่ยจะตอบสังคมยังไงก็ไปรอดูว่าจะแถยังไงต่อ นะครับก็ไปดูเอาว่าจะแถยังไงอ่ะพูดตรงๆเลยอ่ะผมอยากไปฟัง วันนี้ก็เป็นความกรุณาของศาลนะคะ เป็นความกรุณาของศาลที่ นู่นนี่นั่นนั่นอะไรว่าไป นะครับ กลัวเสียชื่อเสียงใหญ่มาจากไหนขอถามตรงๆ <laughs> ไม่รู้ครับพี่ผมก็ไม่รู้ว่าใหญ่คือคดีนี้มันเกิดกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับเมื่อกี้นี้ผมออกมาจากศาลก็มีคดีการพนันครับ ศาลก็ปรับกลับบ้านครับ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมที่เข้าข่ายลักษณะการพนันตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับบ่อนการพนัน มันไม่ได้เหมือนกับบ่อนการพนันที่เป็นเอิกกระเลิกใหญ่ๆเช่นบ่อนคาสิโน อย่างเงี้ยศาลท่านก็ไม่ได้มองเป็นคนที่เลวร้ายอะไรหรอกครับศาลก็มองแค่ว่าทำผิดกฎ นะไปซะแล้วคุณอานนท์กูซัดซะแล้วจาจาจ๋า อันนี้พี่ก็ห้ามแล้วนะจาจาแต่คุณอานนท์เขารู้สึกว่าไม่สบอารมณ์นะจ๊ะ นะครับ สงสัยเย็นนี้ลอดคุกลอดตารางมาก็ต้องมีหมูกระทะกันหน่อยละวะ <laughs> แต่มันก็ติดใบแดงไปเรื่อยๆนะครับคุณบางออนสวัสดีครับคุณวันเพ็ญสวัสดีครับคุณช่างไฟสวัสดีครับ มันก็จะติดใบแดงไปเรื่อยๆนะฮะคุณมายุเรศนะครับ นะครับ ก็ไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าใครวิเคราะห์ผิดนะฮะ นี่ขนาดเด็กป .4 นะครับมีคนคนหนึ่งก็เป็นเด็กป .4 เขายังวิเคราะห์ถูกเลย นะเพราะฉะนั้นนักกฎหมายอย่างผมเนี่ยถ้าวิเคราะห์แพ้เด็กป .4 นี่ผมอยู่ยากนะ อ้าวเด็กป .4 อายุยืนเว้ย <laughs> วันนี้ลุงใหม่เขารายงานมาแล้วนะครับว่าศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง มีโทษจำคุกนะครับแล้วก็ โทษจำคุกให้รอไว้แล้วก็เปรียบเทียบปรับครับ นี่ถ้าผมสู้เด็กป .4 อย่างปู่มหามุนีไม่ได้นี่กูเลิกว่าความเลยนะ ขนาดเด็กป .4 เขาวิเคราะห์ว่าโดนแน่ผิดแน่ อ่ะยังมีคนบางคนก็ยังแถไถ เราขาดเจต นาเนี่ยคุณวิเคราะห์กฎหมายแบบคุณไม่มีความ ตรงกลางอ่ะ คุณต้องวิเคราะห์จากข้อเท็จจริงจากข้อกฎหมายจริงๆไม่ใช่อย่าเอาใจ อย่าไปเอาใจมันก็ทำให้การวิเคราะห์มันอาจจะผิดเพี้ยนได้ นะฮะ